สบายดีพี่น้องเบิดสุขูสุคนเบิดสมองสุบอน มื้อนี้กสิพาพี่น้องไปเลาะหวยเลาะโคกคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่ามื้อนี้เฮาสิเปลี่ยนแนวหาเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เฮาสิไปแหย่ไข่มดแดงพี่น้อง ไปลุ้นไปส้มกันเลยพี่น้องเอ้ย ว่ามื้อนี้สปินสิมานอยู่บ่ ใหม่กับ กระตาเฮา พร้อมเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย ไปเลย เมื่อวานนี่ฝนตกอย่างแห้งเลยพี่น้องเอ้ย ฝนตกแห้งขนาดเมื่อวาน แต่ว่าตกบ่มีลมนะพี่น้องเอ้ย ตกแบบ สงัด ปีนี้สิได้อันเฮ็ดหน้าแต่หัวปีอยู่ดอกพี่น้อง ว่าฝนดีเนาะ มาลุ้นกันว่ามัน ไข่อยู่บ่ หลายเดือนเลยพี่น้องเอ้ยบ่ได้มาแย่ ติดอันนี้ มากเลยพี่น้องเอ้ย ตึงตึง สองห้างสามห้างใกล้ๆกันเลย โอ้ บ่ผิดหวังอยู่แล้วพี่น้องไอ้ใหญ่ค่ะบ่แดงก็ได้ อือหือพอดีกับกระตาเลย ยังบ่เบิดได้ห้างนี่ โอ้คุยใหญ่ๆแล้ว อ๋อ นี่ห้างนี้ต่อไปดิพี่น้อง ห้างนี้บ่ใหญ่ปานใด เดี๋ยวเขาขยับก่อน โอ้ยสมีนักเลยได้พี่น้องเลย ต้องให้ย่อขึ้นไปเบาๆ อ๋ออันนี้ก็ไข่กันทางนี้หน่อยนี่ อืม โอ้โหโอ้โหโอ้โห เบิดเรียบร้อยห้างสองเนาะ ห้างที่สองห้างที่สามบาทนี่ ห้างที่สามก็สิอยู่ในเข้าไปอีก สี่ห้างมาได้พี่น้องทั้งหลุมก็มีห้างหนึ่ง นี่ห้างที่สี่บาทนี่ ตัว โอ้ยมันคือบ่ตรงกับตานี่ ห้างที่สี่เป็นไงห้างที่สามเป็นไง มันคือบ่เห็นไข่จ้ะ บ่ค่อยไข่ไปได้ห้างนี้เนาะแสดงว่ามันห้างกะก่อ น่าจะเป็นไงห้างในหัน แววเจอน้ำบ่ โอ้ กูเหนื่อยๆลงเลย อ่าแต่พี่น้องเลย สามห้างสี่ห้างเนี่ยพ่อ ก่อยได้พี่น้อง ไข่บดแดงทั้งบ้านสปินนะพี่น้องเลย กิโลละร้อยห้าสิบบาท โอ้โถ โอ้โห ห้างน้อยๆเองเลยพี่น้องเลย บ่คือย่ามอัน เดือนอัน กุมภามีนาเนาะพี่น้องเนาะห้างบ่ใหญ่กับบ่ไข่อะนะ แต่ย่ามนี่นะห้างน้อยๆกับไข่ โหโห โอ้โห ตึงอะไรไข่ตึง นักเลยได้นี่นะ โอ้ย ใบไม้อัน ขาดลงมา มันมีแม่มันเลยได้พี่น้องมีเป้งมัน เบิร์ดเนาะหัง หลังจากที่เขาแหย่ลงมาแล้วเนาะพี่น้อง ป๊าดพี่น้อง เป้งมัน ปุ้ยไข่อะฮะนะ แล้วมาตึงแท้นี่ อู้หูเป้งนะเป็นลำลามอยู่พี่น้องเนี่ยเป้งมันนี่นะ ป๊าดพี่น้อง ห้างน้อยๆหนึ่งไหม โอ้หมานอีหลี โอ้ย สี่ห้างนี่ก็พอก่อยเนาะพี่น้องสี่ห้างหน่อยนี่แต่ห้างก็สิหล่อไปจักหน่อยพี่น้อง เนี่ยอีกจักห้างสองห้างก็สิเมื่ออะไรแหละพี่น้องเอ้ย ปุ้ยพอได้กินเนาะ นี่แหละเลาะก็เลาะตามแคมห่วยแหละพี่น้องเอ้ย แคมไห่แคมหน้านี่แหละ ไปต่ออีกพี่น้องไปต่ออีก ให้พี่น้องเขาพ่อห้าง หมูแดงอีกเลยเนาะแต่ห้างบ่ใหญ่ เดี๋ยวมาลุ้นกันเบิ่งว่า ไข่อยู่บ่ อุ้ย ไข่ป้าย ห้างเทิงดูบัดนี้ บ่ไข่เนาะไข่ไข่ป้าย หล่อไปอีกเนาะ หาเลี้ยวหาน้ำกกเป่าเลยพี่น้องเอ้ย บ่ค่อยมีแถวนี้ นี่พี่น้องเขาเห็นทางหมูแดงต่ำๆเนาะ สิลองแหย่เบิ่งว่ามันไข่บ่ ก็ก็ก็แม่มันครบ ไข่อยู่พี่น้องเอ้ย อู้ คู่ใหญ่ๆลงไหม มันหนักติดกับน้ำเนาะ โอ้ มันเป็นแม่ดำๆพี่น้องเอ้ยแม่มันน่ะกลายเป็นแม่ดำๆก็คันคัน โอเค เจอแล้วพี่น้อง แต่ย่ามในห้างบนใหญ่นะพี่น้องเนาะ ห้างน้อยๆไหม โอ้ย ใหญ่ยากแค่นี้ อุ้ย ไข่ไข่ มันใหญ่ยากมันติดนะ หน่อยผมจะส้มหน่อยอยู่พี่น้อง ไข่อยู่ ติดน้ำติดน้ำโอ้ยครบ เจอห้างแล้วพี่น้อง ขอเมียมันออกก่อน ทั่วโอ้โห โอ้ยหมดหมด ครบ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  ไข่อยู่กับบัวลายพี่น้องเอ้ย แต่ตัวเขาแหย่ตัวแรกเนาะ เขาแหย่ตัวแรกปุ้ย ไข่ครับ บัดนี้ก็สิกลับแล้วพี่น้องมาเบิ่งไข่มดแดงเขาเนาะ ว้าวพี่น้อง ได้ทั้งเป้งได้ทั้งไข่เนาะ มันได้กินอาหารสั่นสูงเลยพี่น้องเอ้ย ได้พอก้อยพอแกงอยู่แล้วพี่น้องเนาะ โอ้ยเมื่อย ทั้งเมื่อยทั้งโดนคบพี่น้องเอ้ย ไปละพี่น้องพอกันคลิปใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้สาวปิ่นเด้อพี่น้องเด้อไปแล้ว สบายดี